Name, lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, ayy. Stay with me, play with me, lay.
ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวกูติดไอ้เฮียนี้ กูแตะเต็มแป๊บนึงนะมึง ดึงได้ดึงได้ดึงได้ โอ้ยเฮียกลับไปแล้ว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 
ดึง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 
เสาเดิมปะจะมาเสานี้ไหม
ใต้ดิน
โอ้เอ้ยแม่แป๊บนึง อยู่กับมึงข้างใต้เหรอ
ไม่อยู่ข้างบน
ก็กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เฮ้ยคิดแล้วไปประตู
แป้งแล้วมึงลงแล้วมึงออกไงอ่ะ
โหเฮีย แล้วเพื่อนโหยเฮียเอโรดี้ไม่งอย่างจันไรอ่ะ เปิดประตูแล้วออกเลยเฮีย อุ้ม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  รีบเปิดไปไหนวะ
เห็นได้ไงวะ เฮ้ยความดีว่ะ
อุ้ย มึงอยู่ไหนอะ
เสาเดิมหน้าประตู
กูต้องช่วยมึง ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปด้วยกันดิ
ไปไปไปมึง
<laughs>